เก็บเห็ดประมาณ 10 นาทีนะทุกคนเก็บแบบไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ตะกร้านี้ก็จะเป็นกลุ่มที่มันขยุกขยุยค่ะที่อยู่ใต้มอสเนาะส่วนตัวนี้ก็จะสวยนิดหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตสวัสดีมือเดียวนะคะ ไออยู่ในป่านะคะวันนี้มาแบบรีบด่วนไม่คิดว่าพี่ขุนจะพาเข้าป่าพี่ขุนบอกว่าให้เวลาไม่เกินเที่ยงค่ะแต่เรามาถึงป่าก็คือ 10:20 นะคะเพราะฉะนั้นไอก็เลยตอนแรกๆที่เข้ามาคือไอมาตามเก็บเห็ดตามจุดต่างๆที่ไอเคยเก็บมาแล้วนะคะแล้วก็วันนี้ก็จะมีรอยคนเก็บเห็ดเยอะมากเลยทุกคนแต่ว่าไอก็ยังหาเจอตามที่ให้ทุกคนดูในตะกร้านะคะแล้วจากที่ว่าจะไม่ถ่ายคลิปแต่พอมาเจอจุดนี้ก็อยากจะถ่ายให้ทุกคนดูค่ะว่าถึงแม้ว่าคนจะเข้ามาเก็บเห็ดเยอะแต่ว่ามันก็มีบางจุดที่คนเขาหาไม่เจอทุกคนนี่เหาป่านะคะเหาป่าบินมาเกาะแว่นตาเดี๋ยวพาไปดูเห็ดค่ะไอเจอเดินมาเจอนะคะนี่อุ๊ยอุ๊ยทุกคนทุกคนโอ้ยจะล้มนี่ค่ะเฮ้ยทุกคนเกือบล้มเมื่อสักครู่นี่คนไม่เห็นหรือเขาไม่เอา <laughs> ที่ไอแยกตะกร้าไว้เพราะว่าจะได้รู้ว่าตัวไหนสวยไม่สวยคือตอนเนี้ยไอไปเก็บเห็ดมาก็มีเพื่อนๆในบริษัทเนี่ยอยากได้เห็ดค่ะทุกคนไอก็เลยแยกไว้นะคะ <laughs> ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของเหาป่านะคะอุ้ยทุกคนทำไมไอทำแบบนี้อ่ะไอพลาดไปแล้วเมื่อสักครู่ไอทำขาเห็ดหักค่ะคิดว่ามอสมันนุ่มๆไงที่ไหนได้มันแน่นๆค่ะดึงออกมาก็หักเลยเนี่ยค่ะมันอยู่ตรงตอไม้พอดีเสียดายจังเจอน้องหัวแดงหัวส้มเอาไม้ตะกร้านี้มีแต่ร้อยคนร้อยคนเก็บไอ้มาตามหลังเขาขาสวยอยู่นะไอเป่า <laughs> ยุงเป่าเห็บออกจากหัวทุกคนไอลืมเอายางมัดผมมาด้วยความรีบเห็ดพวกนั้นไม่รู้อะไรเนี่ยทุกคนนี่รอยคนเก็บเห็นไหมคะเห็ดสีเหลืองเนี่ยตุปูติปิเห็นไหมคะอู้มีอีกดอกหนึ่งค่ะนี่ โอ้ย เอาแค่นี้ งานขา อุ้ยทุกคน อุ้ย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  นี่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  เขาไอ้นี่ค่ะต้นบลูเบอรี่มันบังไอ้มองไม่เห็น นี่ เฮ้ย ป่านี้ขับรถ35 นาทีนะคะ ไม่ไกลมาก นี่อุ้ยดอกน้อยๆก็ออกมาด้วย อุ้ยดอกกำลังกินทุกคนดอกกำลังกิน ไอ้มองเห็นอะไรเหลืองๆมาแต่ไกล ตอนแรกมองเห็นตรงจุดนู้น ทีนี้ก็มองกวาดสายตามา มันบังอ่ะทุกคน คือเดี๋ยวนะโอ้ย ตายแล้วตะกร้าจะร่วง ขออภัยนะคะ ในความฉุกละหุก ฝนเพิ่งจะตกมาเมื่อวานค่ำ โอเคเดี๋ยวนะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ว้าย กิ่งไม้ เอ้า มีคนโทรหาไอ เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวค่อยโทรกลับ นี่ ทุกคนเมื่อสักครู่นี้พี่ฝนโทรหาไอคือวันนี้ไอรู้ว่าพี่ฝนต้องไปหาหมอแล้วคุณหมอก็อาจจะทำการผ่าตัดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ตาพี่ฝนเนาะคราวนี้พี่ฝนโทรมาบอกคุณหมอไม่ทำอะไรให้เลยวันนี้พี่ฝนก็เลยจะมารับไอที่บ้านแต่ก็บอกว่าไอเข้าป่ามาแล้วแล้วไอก็เลยบอกเมืองที่ไออยู่นะคะแล้วก็ต้องขับรถเข้าป่าซอกแซกไปตามภูเขาอีก ก็เลยบอกพี่ฝนว่ามันไม่ประจวบเหมาะกันเดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้านะคะเพราะว่าตอนบ่ายๆเนี่ยเพื่อนร่วมงานไอเขาจะมาเอาเห็ดที่บ้านด้วยค่ะที่ไอแบ่งให้เขาโลนึงเนาะโอเคได้มาเจอเห็ดดอกหนึ่งค่ะ โอ้ยไอละขอบคุณพี่ฝนมากๆเลย ซึ้งใจนะทุกคนเพราะว่า มันมีไม่กี่คนหรอกที่จะแชร์ป่าเห็ดให้เราอะนะคะ ดอกนี้ก็จักจะเกิดมายังไงทุกคนดู ขยุกขยุยเนาะเดี๋ยวไอเอาไปตกแต่งตัวนี้เอาไว้ตะกร้านี้ค่ะ ตะกร้านี้คือใส่เห็ดที่มันสับสนวุ่นวายในชีวิต เห็ดแบบนี้ฝรั่งชอบนะคะ เห็ดตันๆ แน่นๆ อย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกมันกินอร่อยกว่าเห็ดที่ดอกใหญ่ๆ เนี่ยค่ะทุกคน โอ้ย อันนี้ก็ขมุกขมวด คนที่มาก่อนเนี่ยเขาคงไม่อยากได้เห็ดอันนี้จ้ะ เพราะว่า <laughs> มันไม่ค่อยสวย <laughs> แต่มันสวยสำหรับไอนะ ตึง โอเค วาสนาไอกี้ก็เก็บเล็กผสมน้อยจ้ะทุกคน มันบ่หลายดอกจ้ะ แต่ก็พอสิได้เก็บอยู่ว่าติ โอ้ ขาแน่นอีกแล้ว <laughs> ยังไม่หมด ทุกคน เห็ดสวย เห็ดสวยแต่ว่าเขาดันหญ้าขึ้นมาเนาะก็แตก นี่ นี่ สวยงามค่ะ อุ้ยทุกคนน้องสวยมาก อยู่ติดทาง นี่จ้ะ ขาสวย ฮ่าฮ่า เห็ดเรา สวยสวยเลย วันนี้ไม่ได้รูปเลยทุกคน โห อันนี้ตอเนี่ย เห็ดป่าไอมันก็จะเกิดอย่างเงี้ยค่ะ ดู พี่ขุนย้ำเลย การรักษาเวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามากเลยนะไอกี้ ไอก็บอกว่า ค่ะค่ะ เดี๋ยวไอจะรักษาเวลา วันนี้จะเลทไม่ได้เลย แม้แต่ 1 นาที อุ๊ย ตัวนี้เหมือนเขาโดนเหยียบ ตัวไหนที่ชีวิตสับสนเนี่ย เราก็ <laughs> เอาไว้ตรงนี้นะคะ อุ้ย แม่เจ้า ไอ้ใหญ่ๆ อุ้ย ตรงนี้น่าจะเป็นตรงที่สวยที่สุดแล้ว <laughs> ทุกคน เก็บเก็บเก็บเหลือเวลาอีก ประมาณ 40 นาที เพราะว่าเราต้องเก็บเวลาไว้เดินออกจากป่าด้วย เฮ้ย อันนี้ดอกเล็กๆเราเก็บไว้ก่อน แต่ป่านี้ไออาจจะไม่ได้มาอีกแล้วล่ะค่ะ คิดว่านะ เพราะว่าใบไม้มันร่วงแบบ มองไม่ค่อยเห็นอะไรแล้วค่ะ นี่ ดีต่อใจทุกคน <laughs> มองไม่เห็นรากมันค่ะ ไม่รู้มันโคนมันอยู่ตรงไหน นั่นน่ะ หักเลยค่ะทุกคน มันเกิดแบบ เหมือนเป็นเลี้ยวโค้งขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ แต่สวยมากเลย นี่ เกือบเหยียบไปแล้วทุกคน เกิดอยู่ในที่ที่มันยากจริงๆนะ <laughs> อารมณ์อยากเกิดนะคะ อยู่ท่ามกลางป่าของไอ้ต้นบลูเบอร์รี่ค่ะ เวลารีบๆทุกคน อุ๊ย นี่ โอ้ย เนาะ เกิดอยู่ยังไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปจัดการที่บ้านต่อค่ะทุกคน โอ้ย เห็ดเราก็สวยอยู่นะพูดถึงอะ ส่วนดอกนี้นะคะ เละตุ้มเป๊ะหมดแล้วค่ะ เอาไม่ได้เลย เนี่ยทุกคนมันเกิดอยู่ตามระหว่างต้น อ้ายทุกคน อุ้ย กำลังอารัมภบท สายตานั้น โอ้โห ดอกนี้แม่เจ้า <laughs> โอ้ย สวยสวยสวย มาค่ะ ดอกที่หนึ่ง โอเค นี่คือควีนของเราค่ะทุกคน <laughs> นี่ คือความรกของป่าแถวนี้ โอ้ย เสียดายไม่ได้ไปเก็บเห็ดกับพี่ฝนเลยทุกคน โอเค ทุกคนจ๋าฝนตกแล้ว เราได้เห็ดสวยๆเยอะเลยนะคะ แต่ได้หมายถึงว่าได้ไม่เยอะ <laughs> ไอเก็บเห็ดประมาณชั่วโมงหนึ่งอะทุกคน ไอก็เลยรีบวิ่งลงมา ตอนนี้ฝนมันตกแรงขึ้นแรงขึ้น พี่ขุนไม่รู้ไปไหนคะ ไอโทรตามละ นี่ <laughs> อีกตะกร้าหนึ่ง สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นบ่ายของอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ผึ่งเห็ดไว้ทั้งคืนเลยค่ะทุกคน ว่าไม่ได้ก็ได้อยู่นะ เก็บเห็ดแป๊บเดียวเอง น่าจะเก็บเห็ดประมาณถึงชั่วโมงหรือเปล่าก็ไม่รู้ทุกคน <laughs> ฝนตกนะคะ เสียดายเมื่อวานนี้เพื่อนไออยากได้เห็ด2 โลเนาะไอแบ่งไปให้เขาโลนึง เห็ดโลนึงที่ให้เพื่อนนะคือเก็บมาจากไอเมืองที่ไอกับพี่ขุนขับรถมั่วๆนะคะ ขับรถไป จริงๆเห็ดเหลืองจากป่าที่เราขับไปมั่วๆน่ะได้ประมาณ1 กิโลกับอีก7 ขีด แต่ว่ามันมีเห็ดที่แบบดูสวยดูดีอะประมาณ1 กิโลนะคะ ที่เหลืออีก7 ขีดก็มันแบบดอกมันไม่สวยอะทุกคนเนี่ย อย่างเห็ดเมื่อวานที่ไอไปเก็บแป๊บๆหนึ่งอะเห็ดเขาดอกสวยมากเลยนะคะ ดีไม่ดีในตะกร้านี้อาจจะถึงโลนึงนะ เพราะว่าเห็ดดอกใหญ่แล้วก็มีความชุ่มพอดี แต่ที่ว่าไม่ได้ให้เพื่อนไปนะกลุ่มนี้เพราะว่ามันทำความสะอาดไม่ทันทุกคน คือฝนมันตกเนาะแล้วก็เห็ดมันชื้น เราต้องปล่อยมันข้ามคืนก่อนก่อนที่จะมาทำความสะอาดให้เห็ดมันหมาดๆเนี้ยค่ะทำความสะอาดได้ง่ายๆ วันนี้ไอตื่นแต่เช้านะคะ คุยกับแม่กับพ่อคุยกับหลานเสร็จ ก็ไหว้วานให้พี่ขุนพาไปวัดนะคะ ไปเอาฟักทอง เพราะว่าสั่งฟักทองไว้นะคะ ได้ฟักทองมา4 ลูกเกือบๆฟักทอง4 ลูกนั้นน้ำหนักเกือบ10 กิโลนะคะ พอดีพี่คนที่เขาขายให้อ่ะเขาเอาไปไว้ที่วัด วัดไทยวัดป่านะคะ ในเมืองโกเทนเบิร์กคราวนี้ไอก็ด้วยความที่แต่ละครั้งที่ไปวัดนะไอจะต้องมีของไปทำบุญ บางทีก็เอาทำอาหารไปถวายเพลเนาะแต่คราวนี้ด้วยความที่ไอไม่ได้เตรียมอาหารเตรียมอะไรไว้เลยอะทุกคนเนาะเพราะว่าเมื่อวานก็ไปเก็บเห็ดแล้วก็นั่นแหละค่ะ กลับมาก็ไม่รู้ทำอะไรอยู่ ก็ไม่ได้มีการวางแผนว่าจะไปวัดว่างั้นเถอะ แต่พอรู้ว่าพี่เขาเอาฟักทองมาไว้ที่วัดคราวนี้ไอก็เตรียมตัวจะไปวัดแหละเมื่อเช้า แต่ไม่มีกับข้าวไม่มีอะไรก็เลยไปหาของในตู้ค่ะ ที่จะเอาไปแบบเอาไปบริจาควัด เอาเก็บไว้ให้พระท่านฉัน หรืออาจจะให้ญาติโยมที่ไปวัดน่ะได้กินได้ดื่มด้วย ไอก็เลยไปเอากาแฟค่ะ ก็มันจะมีกาแฟผงสำเร็จรูปนะคะ ของเนสกาแฟนะคะ ไอซื้อไป คือไอซื้อมาไว้ที่บ้านนี่แหละ ทีนี้มันไอดูแล้วมันมีของที่จะเอาไปถวายวัดได้นะคะ เอาไปทำบุญเนี่ยอยู่ก็คือกาแฟนะคะ เป็นพวกอาหารแห้งนี่ก็เอาไปได้นะคะข้าวสารอาหารแห้ง เพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยมีมากพอไอก็เลยเอากาแฟเพราะกาแฟไออ่ะมันมีเก็บในสต็อกเยอะ ก็มีเนสกาแฟนะคะหนึ่งซองใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีกาแฟของมอคโคน่านะคะสองถุงเล็กที่พี่โหน่งเอามาฝาก แต่เผอิญว่าไออ่ะไม่ได้ดื่มกาแฟมอคโคน่าตัวนี้นะคะ มันเหมือนเป็นกาแฟที่เขา ผสมครีมมาด้วยหรือเปล่าไอไม่แน่ใจนะคะ ก็พอดีเลยไอก็เลยแบบเออเอาไปทำบุญดีกว่า พี่โหน่งให้เราก็เราเอาไปทำบุญต่อ ก็ถือว่าพี่โหน่งก็จะได้อานิสงส์นั้นไปด้วยนะคะ ทุกคนไอก็เลยคิดว่าเออทำบุญอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไอก็เอาเงินไป บริจาคช่วยวัดด้วยค่ะ <laughs> เอาเงินไปใส่ กล่องบริจาคให้วัดด้วยนะคะ ตามสมควรนะคะ ไอไม่ได้ไปถวายเพลนานละ น่าจะช่วงตั้งแต่โควิดมาเนี่ยยังไม่ได้ไปวัดเลยทุกคน แต่ก็ พอดีไปเจอป้าหญิงนะคะ ป้าหญิงเนี่ย เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วมั้งป้าหญิงไป ซื้อของที่อีเกียกับสามีป้าหญิงนะคะ ทีนี้ เราก็มองดูว่าป้าหญิงเนี่ยเหมือนคนญี่ปุ่น เราก็ไม่ได้ทักนะคะ เพราะหน้าตาเขาน่ารักเขาสวยเหมือนคนญี่ปุ่นเลยในความรู้สึกไอนะ ในสายตาไอที่มองไอว่าเขาเป็นคนญี่ปุ่น <laughs> ทีนี้ เหมือนไอเข้าไปคุยอะไรกับสามีป้าหญิงอะค่ะ ตอนที่เขาไปสแกนของแล้วก็จะทำรายการอะไรเงี้ยก็เลยเข้าไปช่วย แล้วคราวนี้ป้าหญิงอะสงสัยจะเห็นชื่อไออะ ป้าหญิงคงจะอ่านชื่อไอว่าชื่อเป็นชื่อไทยเนาะชื่อปิยลักษณ์อะไรเงี้ย พอป้าหญิงจะออกไปอะค่ะ จ่ายเงินเสร็จแล้วป้าหญิงออกไปแล้วป้าหญิงก็เหมือนประมาณถามว่าแบบ ไปตรงลานจอดรถน่ะ ไปฝั่งไหนได้อะไรเงี้ย ถามเป็นภาษาไทยไอก็เลยเอ้าเป็นคนไทยไอก็เลยยกมือไหว้ค่ะ ป้าหญิงก็บอกว่า ป้าก็รู้เป็นคนไทยนะเพราะว่าชื่อเป็นคนไทยแต่หนูคิดว่าป้าไม่ใช่คนไทยไอบอกหนูไม่คิดว่าป้าเป็นคนไทยหนูคิดว่าป้าเป็นคนญี่ปุ่น <laughs> วันนี้ไปวัดก็ยังพูดอีกนะเออป้าไม่ป้าสวยอ่ะนั่งมองคือเขาแทนตัวเองว่าป้าเพราะว่าป้าหญิงนี่น่าจะอายุรุ่นแม่อะค่ะรุ่นแม่ไอเลยแหละ คือถ้าเดาไม่ผิดเนี่ยป้าหญิงน่าจะรุ่น70ทุกคนแต่หน้าตานี่คือสวยอ่ะเออสวยจริงๆ สวยแล้วหุ่นก็ตัวเล็กๆน่ารักอะค่ะน่ารักจริงๆค่ะก็เลยแลกเบอร์กันไว้ป้าหญิงบอกว่าเดี๋ยววันหลังอ่ะนัดกันมาวัดหน้าอะไรอย่างเงี้ย บ้านไออยู่ไกลนะคะถ้าไอไปวัดเองใช้เวลาเดินทางเกินกว่า1 ชั่วโมงค่ะเพราะต้องขึ้นรถ3ต่อ 3 หรือ 4 ต่อโดยประมาณค่ะทุกคน ก็เลยใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง เกือบ 1 ชั่วโมงครึ่งอะ เพราะมันต้องต่อรถ แต่ขับรถส่วนตัวไปเมื่อเช้าพี่ขุนพาไปนะคะ ปลีกเวลาพาเมียไปเอาฟักทอง พี่ขุนขับรถประมาณ 30 ถึง 35 นาทีค่ะ ระยะทางอาจจะไม่ได้ไกลมาก แต่ว่าด้วยความที่มันต้องฝ่าเข้าไปในเมืองนะคะ แต่ไม่ได้เข้าไปใจกลางเมืองโกเทนเบิร์กนะ มันจะเบี่ยงๆนิดนึง แต่มันต้องไปในจุดที่เป็นการจราจรค่อนข้างที่จะเยอะอะค่ะ แต่โชคดีที่เราขับรถออกไปตอนประมาณ 10 โมงครึ่งมั้งขับรถออกไปจากบ้าน รถก็ไม่ติดแล้วอะค่ะ โอ้ทุกคนเห็ดวันนี้โคตรสวยเลย ไอไม่ได้เอาออกมาจัดเรียงใส่ถาดนะคะ เพราะว่าไม่อยากรบกวนเขากลัวเขาจะหัก คือจะทำให้เขาแบบยังอยู่ในสภาพที่ดีที่สุด <laughs> ขาเห็ดแต่ละขานี่โอ้ยสวยค่ะวันนี้เห็ดสวยชอบ เดี๋ยวไอทำเสร็จแล้วเดี๋ยวไอจะให้ดูนะคะ ว่ามันได้เยอะหรือเปล่า เดี๋ยวจะชั่งดูว่ามันได้เยอะหรือเปล่านะคะ วันนี้หนาวแล้วนะคะ บอกก่อนว่าอากาศหนาวเมื่อเช้าตื่นมา 10 องศา ตอนนี้สายๆแล้วนะคะ 16 17 มั้งแต่มันเย็นนะคะ ทุกคนเย็น ไอก็จะใส่ยูนิฟอร์มเหมือนเดิมแล้วใช่ไหม <laughs> ยูนิฟอร์มทำความสะอาดเห็ด เสื้อสีเทาๆตัวนี้ เสื้อสีขาวตัวนี้ <laughs> ใส่ชุดเดิมๆจนคนเขาอาจจะคิดว่าเป็นวันเดียวกันหรือเปล่า จริงๆคนละวันนะ ไอก็ไม่ได้ซักเสื้อทุกวันนะ ใส่ 2-3 ครั้งถึงจะซักทีหนึ่งค่ะทุกคน เพราะว่าใส่ๆถอดๆ เวลาออกไปบ้านก็ใส่ชุดหนึ่งอย่างเงี้ย เวลาเข้าบ้านก็ใส่ชุดนี้อะไรเงี้ย ตัวนี้ล้างยากมากเลย เพราะมันงอเข้ามา โอ้ยทำยากเด้อเห็ดงองๆเงี้ยวๆ แต่สวยค่ะ ไอไปเจอคลิปของคุณต้อค่ะ คุณต้อเขาเก็บเห็ดอยู่ทางจังหวัดที่เขาอยู่จังหวัดที่เป็นจังหวัดบ้านเกิดของพ่อปู่ไอ เห็ดเยอะๆทางนั้น แต่ปีนี้ไอไม่ได้ไปเก็บเห็ดแถวนั้นเลยเนาะ ทุกคนยังจำได้ไหมที่แบบเวลาไอไปบ้านพักร้อนนะคะ ที่ต่างจังหวัดบ้านที่เป็นบ้านเกิดปู่ แล้วก็ทุกวันนี้เขาใช้เป็นบ้านพักร้อนเนาะ เวลาพี่ขุนเขาจอดรถเพื่อที่จะพักรถอะค่ะ 20-30 นาทีไอวิ่งเก็บเห็ดอะ <laughs> วิ่งเก็บเห็ดแป๊บๆเนี่ยได้เห็ดแบบครึ่งตะกร้าอะไรเงี้ย คือแถวนั้นมันเป็นป่าเห็ดจริงๆ คิดสภาพว่าแค่เราจอดรถพักอะแล้วไอวิ่งลงไปข้างทางแล้วเก็บเห็ดยังได้เห็ดมาเป็น ครึ่งตะกร้าครึ่งตะกร้าเนาะ นับภาษาอะไรพี่ๆน้องๆคนไทยที่หรือคนฝรั่งก็ช่างที่เขาอยู่บริเวณจังหวัดนั้น เมืองแถวๆนั้นนะคะ ขับรถหาเก็บเห็ดโอ้สนุกสนานทุกคน แต่เราอยู่ไกลไงคะ ขับรถไปถึงนู่นก็ กว่าจะถึงตรงจุดที่เก็บเห็ดก็3 ชั่วโมงครึ่ง4 ชั่วโมงอยู่นะ ว่าไป โอเค เดี๋ยวมาเจอกันตอนไอทำเสร็จแล้วกันเนาะ สมมติใครซื้อเห็ดไอเนี่ยโหสุดยอดเลย มันสะอาดนะ ไอปาดปัด ปัดสะอาดจริงๆนะ อ้าวว่าจะไปไม่ไปสักที แหมเธอ ร้องจริงนะ ไม่มีอาหารให้กินหรอก
นี่ไงทุกคนนี่คือเห็ดที่ไอทำเสร็จแล้วนะคะ ได้หนึ่งถาด กลางๆนะคะ แล้วก็ เอาผึ่งใส่ถุงอีกนะคะ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่มันไม่ค่อยสวยค่ะ ตัวนี้นะคะ <laughs> ที่ยังไม่ได้ทำ คือพวกนี้มันเกิดอยู่ใต้มอสนะคะ ไอก็ จะต้องจัดการเขาอีกนะคะ จะใช้เวลานิดนึง ตัวนี้ค่ะ ดูทุกคนดู มันเกิดมายังไงของมันเนี่ย หลายดอกนะคะ พันกันเป็นเกลียว นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองชั่งดูนะคะว่ากลุ่มนี้จะได้ถึงกิโลไหม นะคะ
ต้องเอาดอกที่แข็งๆลงข้างล่าง ตอนนี้3 ขีด 3 ขีดแล้วเห็ดหมดไป เกือบครึ่งถาดละ มาลุ้นกันค่ะทุกคน ลุ้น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  เห็ด
1 กิโลพอดีค่ะ ตรงนี้ แต่ว่า ไอจะใส่เข้าไปอีก ไอไม่แน่ใจว่าเพื่อนไหนยังอยากจะได้อีกไหม เดี๋ยวจะลองถามเขาดูนะคะ ไอส่วนใหญ่จะชั่ง1 กิโล 1 ขีดนะคะ คือเพราะว่าเราชั่งวันนี้ใช่ไหมกว่าเราจะเอาเห็ดไปให้เพื่อนพรุ่งนี้ เราก็เผื่อไว้เผื่อว่าน้ำหนักมันจะลดอะ <laughs> เพราะเห็ดมันจะมีความแห้งลงไปทุกวันไงทุกคน นี่นี่เอาดอกขาวอวบๆให้เขา โอเค1 กิโล 1 ขีด ก็ยังเหลือเห็ดอีกอยู่นะ
ก็ยังเหลืออีกนะคะ แล้วก็กลุ่มนี้ที่ยังไม่ได้ทำ น่าจะประมาณได้อีกครึ่งกิโลอะค่ะ